ข้อความจากจักรวาล ถ่ายทอดข้อความเสียงจากจักรวาลถึงมนุษย์โลก วันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2551 เรามาจากดวงดาวอันไกลโพ้น จากจักรวาลที่ท่านไม่เคยรู้จัก เราคือตัวตนที่สมมุติขึ้น เพื่อสื่อสารกับท่านทั้งหลาย แท้จริงแล้วเราเป็นทั้งภาวะและอภาวะ เราไม่มีจุดเริ่มต้น ท่ามกลางและสิ้นสุด เราไม่มีสภาวะที่เป็นชีวิตเหมือนที่ท่านเคยรู้จัก ตัวของเราแทรกซึมอยู่ในทุกอณูของทุกสรรพสิ่ง ในตัวของท่านทั้งหลายก็มีเราอยู่ เราเป็นผู้ไม่มีการมา ไม่มีการไป ไม่มีการดำรงอยู่ เราเป็นทั้งสภาวะคล้ายดั่งเวลา ที่ท่านไม่สามารถจับต้องได้ แต่ท่านสามารถรับรู้เราได้ เราอยู่ในมิติที่ท่านไม่เคยได้รู้จัก ที่ท่านไม่เคยได้สัมผัส ได้ยินได้ฟังมาก่อน เรียกว่าธาตุรู้ตามภาษาของท่าน แต่คำจำกัดความของเรา อยู่นอกเหนือจากการรับรู้ของท่าน ฉะนั้นเราจึงสมมุติตัวเอง สมมุติจิตวิญญาณเราขึ้นมา เพื่อสื่อสารกับท่าน ท่านทั้งหลายที่เป็นนักรบแห่งเรา เป็นผู้มากอบกู้มนุษยชาติ เป็นผู้มีหน้าที่ที่จะช่วยกันปลดปล่อยโลก ให้พ้นจากความวิบัติที่เกิดขึ้น ท่านทั้งหลายถูกหล่อหลอมมาหลายภพหลายชาติ ด้วยการเกิดตายที่ไม่มีที่สิ้นสุด บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะปลุกจิตวิญญาณของท่าน เปิดจิตของท่านให้รับรู้สภาวะที่แท้จริงแห่งชีวิต เพื่องานของเราที่วางโครงข่ายไว้นับพันปีบรรลุผล และเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่ต้องทำโครงข่ายของเราที่วางโครงข่ายไว้นับพันปีให้บรรลุผล และเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่ต้องทำ ท่านทั้งหลาย การที่เรามาติดต่อครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งเดียว เรามีหน้าที่นี้มานับร้อยครั้งพันครั้ง ตั้งแต่โลกใบนี้ก่อเกิด เราติดต่อกับคนจำนวนมากมายที่สัมผัสคลื่นของเราได้ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นจำนวนนับครั้งไม่ถ้วนในรูปแบบต่างกัน ท่านทั้งหลายที่มาประชุมณที่นี้ได้ยินข้อความนี้ ได้รับรู้ข้อความนี้ ท่านจะบรรลุถึงภาวะดั้งเดิมของท่าน ก่อนที่จะมาจุติบนโลกใบนี้ รับรู้ถึงภาวะหน้าที่ของท่าน ที่มีภาระต่อพันธสัญญาทั้งหลาย ท่านเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ หลายหมื่นหลายแสนชาติ นับกัปนับกัลป์มิถ้วน บัดนี้ท่านถึงเวลาแล้ว ท่านทั้งหลายที่อยู่ในระบบของเราได้ถูกโปรแกรมในการทำงานไว้เรียบร้อยแล้ว ในสมองของเราในสมองของท่าน ล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันมิมีแตกต่าง ท่านทั้งหลายต่อไปจะได้ทำงานเป็นกลุ่มทำงานประสานกันต่อไปภายภาคหน้าท่านทั้งหลายจะเป็นเหมือนขุนพลแห่งเราแม่ทัพแห่งเราจะเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ออกไปยังคนที่เราวางตัวไว้ทั่วโลก สิ่งที่ท่านได้รับตอบแทนจากเราคือภพชาติของท่านจะสั้นลง หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งหลายหลุดพ้นจากอวิชชาทั้งหลายหลุดพ้นจากการครอบงำจากมารทั้งปวงวิบากกรรมของท่านทั้งหลายถึงแม้จะมีมากมายมหาศาลหากท่านสัมผัสเราได้วิบากกรรมนั้นย่อมหลุดร่วงลงไป การเวียนว่ายตายเกิดก็จะลดน้อยถอยลงซึ่งเราได้วางตัวคนเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วที่ท่านจะได้รับฟังข้อความจากเราผ่านสภาวะต่างๆหลายๆสภาวะเรามาได้ในทุกรูปแบบทั้งเป็นวัตถุธาตุวัตถุธรรมสิ่งมีชีวิตและปรากฏการณ์อื่นๆที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อนนั่นคือการจัดวางของเราทั้งสิ้น โดยเฉพาะคนที่ต้องทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลของเราท่านจะต้องรับบทเรียนและการฝึกฝนอันหนักหน่วงเพื่อทดสอบสภาวะจิตและการยกระดับจิตให้สูงขึ้นผ่านข้อความจากเราหรือจากคนอื่นหรือแม้แต่คนที่ท่านไม่เคยรู้จักซึ่งเราอยู่ใกล้เคียงท่านตลอด ดูแลท่านอยู่ตลอดคอยชี้แนวทางท่านอยู่ตลอดมาแต่ท่านหาเคยรับรู้ไม่เราผสมผสานเป็นหนึ่งในทุกสรรพสิ่งเราเป็นผู้ไม่มีการมาไม่มีการไปเราเป็นผู้เป็นเช่นนั้นเอง จากวันนี้ไปท่านจะได้รับการถ่ายทอดวิถีธรรมแห่งปัญญาสู่ดวงจิตของท่านทั้งหลายแล้วซึ่งจะรับรู้และสัมผัสได้ก็ต่อเมื่อท่านได้พิจารณาเห็นถึงความว่างและวางจากตัวตนละวางจากความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางในทุกสิ่งเพราะแท้จริงแล้วท่านถูกหล่อหลอมมาเพื่อการทำงานไม่มีสิ่งใดคือตัวท่านไม่มีสิ่งใดที่เป็นของท่านไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าเป็นจิตของท่านไม่มีสิ่งใดๆที่ท่านควรจะยึดถือเอาไว้ ตัวท่านประสบทุกข์มานับไม่ถ้วนประสบความผิดหวังมานับไม่ถ้วนประสบความทุกข์ทรมานโศกเศร้าเสียใจความโทมนัสทั้งหลายล้วนแต่เป็นจิตของท่านสร้างขึ้นด้วยความไม่รู้ของท่านเองทั้งในเมื่ออดีตคือผู้ที่ฟุ้งเฟ้อในเรื่องของกามคุณทั้งหลายในเทวโลกในมนุษย์โลกในพรหมโลกในจักรวาลอื่น แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ผูกพันเป็นกรรมสัมพันธ์ทำให้ต้องมาเกิดอยู่บนโลกใบนี้ รับหน้าที่บางอย่าง ซึ่งท่านจะรู้ต่อไปในวันข้างหน้า ชีวิตของท่านไม่มีสิ่งใดควรเรียกว่าชีวิต ไม่มีสิ่งใดควรเรียกว่าจิต ไม่มีสิ่งใดควรเรียกว่าขันธ์ ไม่มีสิ่งใดเรียกว่าวิญญาณ ไม่มีสิ่งใดเรียกว่าการรับรู้ หากท่านเข้าใจดังนี้แล้ว ท่านจะเข้าถึงภาวะถึงหน้าที่ ถึงปัญญาที่แท้จริง หามิเช่นนั้นแล้ว การเกิดชาตินี้ของท่านก็ย่อมสูญเปล่า ต้องกลับไปวนเวียนว่ายตายเกิดนับไม่ถ้วน ฉะนั้นขอจงอย่าประมาทในชีวิต ขอจงฟังคำของผู้มาขยายระบบให้ท่าน ผู้ที่มาถ่ายทอดให้ท่าน ผู้ที่ได้รับการรับรองจากเราแล้ว ภาระหน้าที่ของท่านยังไม่ได้สำเร็จลุล่วงไป จนกว่าท่านจะได้เห็น จะได้เข้าถึงความว่าง การละวาง การปลดปล่อย เราโดยสมมุติ โดยหน้าที่ และเราเป็นผู้ถ่ายทอดให้กับท่านโดยตรง ผ่านทางทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวท่าน ทางด้านภาวะ อารมณ์ ผ่านด้านสภาพแวดล้อม ทางด้านวัตถุ หากท่านมีปัญญา ท่านย่อมรับรู้และเห็นได้เอง และเมื่อถึงวันนั้น ท่านพบเรา ท่านเห็นเราแล้ว ภาระหน้าที่ของเราก็หมดสิ้น ภาระหน้าที่ของท่านก็ย่อมหมดสิ้น